นะคะ เป็น Hair Oil In ก็คือเป็นน้ำมันที่จะช่วยทำให้ผม นุ่มสลวยไร้ซึ่งความหยาบกระด้างสามีจะมาลูบยังไง ก็ไม่สะดุด
ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเหรอ
ลื่นปืดลื่นปืดไม่มีทางสะดุดนะคะ
อ๋อไม่สะดุดโอ้ย
ใครเห็นก็อยากลูบอยากใช้ประจำดูนะคะรัศมีแข
แขใช้ประจำเลยเหรอ
นี่ใช้ตอนแรกผมยาวถึงก้นตอนนี้เขาเริ่มต้นใหม่ค่ะ
โอเคนี่คือตัวใหม่ซึ่งเพิ่งจะ
ใช่ตัวใหม่เลยเพิ่งออกมานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนก็จะได้กลับไปลองใช้ด้วยนะคะ
โอ้ยด
ตัวีใหม่เพิ่งมาถึงล่าสุดสดสดร้อนร้อนๆเลยค่ะใช่ค่ะ
เลิศเรอเลิศเรอ
ตัวนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ
ครับนะฮะโอเคนะฮะนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เนาะนะครับซึ่งก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะจากนี้นะฮะก็เป็นสู่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะวันนี้ก็ฉลอง
ใช่ค่ะ
มีมีเฮ้ยก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เรื่องความรักเนี่ย
ฮะ นะ
วันนี้ครบรอบ แปด ปีมีอะไรพิเศษไหมคะ มีโปรโมชั่นหรือมีอะไรเด็ดๆ อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์ไหมคะ
จริงๆก็โปรโมชั่น HAIRITZ นะคะ วันนี้ด้วยความความรักเราก็อยากจะให้ดมดม อยากจะให้หอมนะคะ ก็ Hair Mist ของเรานะคะ วันนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะคะใน Anniversary แล้วค่ะ
ว้า
ใครก็อยากจะได้ดม ใครไม่มีคู่ก็จะได้มีคู่ ใครมีคู่อยู่แล้วก็หอมกันทั้งวันทั้งคืน
หวานจริงๆนะวันนี้ก็หวานตามไปด้วยนะจ๊ะ ขอแฮชแท็กวันนี้หน่อยเพื่อนๆอยากจะแชร์รูป
แฮชแท็กวันนี้
อ่ะไหนให้น่าคิดให้หน่อยค่ะ HAIRITZ HAIRITZ เลขแปดก็พอ อย่าเขียนเยอะอายุเยอะแล้วเดี๋ยวเขียนไม่หมด HAIRITZ นะคะ สะกดง่ายๆค่ะ Hair แปลว่าเส้นผมอยาก Hairy ใช้ HAIRITZ และเติม I T Z เข้าไปค่ะ
อ่าแล้วก็เลขแปดเข้าไปนะ
ค่ะ แล้วก็เลขแปดนะคะ แล้วเราจะมาฉลองกันเรื่อยๆ จนไปถึงปีที่ ยี่สิบ นะคะ
ว้าวเราก็จะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะฮะเอาล่ะได้เวลาหวานๆแล้วนะครับซึ่งก็หวานเสมอต้นเสมอปลายเป็นคู่รักที่เป็นแบบอย่าง
ใช่เวลามีอะไรที่มันมีข่าวคราวอะไรในวงการบันเทิงปุ๊บ
ถูกไหม เกี่ยวกับคู่รักเนี่ยมาละ
สามีแห่งชาติจะมาเลยทันที จนจนเขาจะพูดบอกว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องปกติอะทำไมคุณต้องมาถามผมด้วย ในเมื่อในเมื่อมันควรเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ผู้ชายทุกคนควรจะต้องทำ
เออ ต้องทำ เอออย่างเงี้ยนะฮะความหวานความน่ารักอยู่เสมอต้นเสมอปลายสิบหกปีและนี่คือพี่เล็กฮิวโก้ของเราครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จูบเลยอีกแล้วเหรอ จูบเลยจูบเลยเหรอ
อายุมากแล้ว
อ๋อเหรอ
อายุมากแล้วเราเป็นผู้ใหญ่
เอาโต๊ะข้างหน้าไปเก็บที่ไหนก่อนดีคะ
สิบหกปีอะเนาะนะครับเป็นไงบ้างครับพี่เล็กมันโอ้โหคุณคือแบบอย่างนะครับของผู้ชายทุกทุกรุ่นเลยนะทุกทุกเจนเลยนะตอนเนี้ยอ่ะ
ใช่ เวลามีข่าวคราวอะไรทุกคนก็จะยกคำพูดของคุณขึ้นมาเสมอ
ก็เลิกทำอะไรแบบนั้นได้แล้วครับ เพราะว่าคุณกำลังวาดเป้าบนหลังผมนะครับ เห็นแก่ความปลอดภัยของผมในสังคมผู้ชายบ้างนะครับ
เอออ่ะ
ผมเองก็ต้องคลุกคลีกับสังคมชายแท้เยอะพอสมควรนะครับ
อ่า
แล้วผมก็กลัวเขาจะหมั่นไส้เอานะครับ ผมแค่พูดถึงในกรณีของผมเอง
อ่า
นะครับ แต่ว่าที่ทำอย่างนั้นได้แล้วมันไม่ยากนะครับ ก็เพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าผมก็ไม่รู้ว่าถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีเนี่ย ผมจะสามารถทำตัวดีขนาดนั้นได้หรือเปล่า
อ่า
ผมก็อาจจะไม่มีความอดทนก็ได้แต่สำหรับผมมันคุ้มครับ
อ่า อ่า
ผมเราสองคนเนี่ยเรายิ่งอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งสร้างอะไรนอกจากแค่ความสัมพันธ์เราเนี่ยแต่สังคมเพื่อนต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นมาบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมาวิธีที่ผมมองธุรกิจดนตรีของผมเองก็แตกต่างจากการมองเขาทำ HAIRITS มองเขาทำอะไรด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมี partner ไม่ต้องอะไร แล้วเขาเป็นคนที่สอนอะไรผมโดยไม่พูดนะคำพูดเขาผมผมไม่ฟังหรอก แต่ผมผมคอยสังเกตสิ่งที่เขาทำนะครับ
อ่า อ่า
และนั่นแหละบทเรียนที่แท้ก็อยู่ในนั้นนะครับ
โอ้ยดูจากการกระทำ
ๆอะอะไรในฮาน่าที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรารักเขามากขึ้นทุกวัน
นะ เออมัดใจคุณอยู่อ่ะมัดใจคุณอยู่
ในแบบที่ไม่มีใครในโลกนี้ทำได้
อ่า
อันนั้นผมก็ไม่รู้หรอกแล้วว่าคนอื่นในโลกเขาทำอะไรกันนะแต่เขาให้อภัยผมเร็วมาก
อ๋อยังไงอะคุณคุณคุณทำอะไรผิดหรือต้องให้อภัย
ก็ผมเป็นผู้ชายนะครับ ผู้ชายนี่ครับ ถ้าใครเป็นผู้ชายก็จะรู้ว่าเราทำอะไรผิดกันตลอดเวลานะครับสังเกตจากการติชมของคนรอบข้างนะครับ
อ่า
เขาก็จะบอกเราตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรผิดอยู่
อ่าฮะ
แล้วขณะที่เราผิดขนาดนี้เขาก็ยังให้อภัยเราและยังมีเมตตากับเรายังน่ารักกับเรา
คุณใช้คำว่าเมตตา
จริงๆครับ เพราะว่ายิ่งแก่ก็ไม่ได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่น่ารักขึ้นนะครับ <laughs> ผมบางทีผมก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แล้วเขาเขาก็เป็นคน service ได้เขาก็
อ่า
get ได้ว่าเราเป็นอย่างนี้ แต่เขาไม่เปลี่ยน
อ่า
เราก็เปลี่ยนเข้าหาเขา
อ่าฮาน่าไม่เปลี่ยนแต่เราต้องเปลี่ยนนะ
ใช่
นี่ฮะสุภาพบุรุษตัวจริง
เสมอต้นเสมอปลาย
คุณฮาน่าล่ะคะวันนี้มีอะไรอยากจะ เรารู้แหละว่ามีอะไรคือคุยกันในส่วนตัว แต่ว่ามีอะไรอยากจะแบบแชร์ให้เราฟังไหมคะว่า
เออ
สิบหก ปีมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่น่ารักแล้วก็แน่นแฟ้นขนาดนี้
ใช่
ก็ขอบคุณที่รับได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ถ้าเอาว่าคบกันนี่คือปีนี้ปีที่ ยี่สิบ วันนี้เราถึงอยากเชิญทุกคนมาร่วมจริงๆแล้ว
อืม
ยี่สิบ ปีแห่งความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะคะก็เขาก็ยอมมาตลอดนะคะ
ครับ
ต่อให้เมียจะฟาดงวงฟาดงาไม่อยู่บ้านยังไง ไปเที่ยวกับเพื่อนยังไง
เอาเอาจริงเลยนะไม่ไม่เที่ยงคืนไม่กลับบ้านอ่ะ ไม่หลังเที่ยงคืนอ่ะ
ไม่อยู่บ้านยังไง
กลัวสามีตกใจช็อก ทำไมกลับเร็วเกิดอะไรขึ้นไม่สบายหรือเปล่าทำไมภรรยาถึงบ้านแล้ว ตัวร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตัวให้เหมือนเดิมเราเคยเป็นยังไงกับ
เอออ๋อ เออ
ใช่ทำตัวให้เหมือนเดิมอย่าให้เขาตกใจแล้วเขาก็รับได้ในทุกอย่างที่เราเป็นให้อภัยทุกอย่างเวลาเราจะหงุดหงิดทุกวันนั้นของเดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังรับได้ แล้วก็บอกอย่าเป็นบ่อยนะภรรยา <laughs> ก็ขอบคุณในความเสมอต้นเสมอปลายของเขาเหมือนกันและความรักที่เขามีให้มากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันแรกจนวันนี้รักมากขึ้นหรือเปล่าสรุป
ก็ต้องมากขึ้นสิครับ
ว้าว
ฉ่ำมากฉ่ำมากแม่
อันนี้ก็ช่วยไม่ได
อ่าโอ้โห
้
เอ๊ะหรือว่าคุณมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เขาแบบรู้สึกว่าคุณน่าเข้าใกล้ตลอดเวลาไหมคะคุณฮาน่า
เออ
ผมสวย
เคล็ดลับคือผมสวย
เคล็ดลับผมสวยมัดใจชาย
แล้วกลิ่นนะคะกลิ่นหอม
กลิ่นหอมมีกลิ่นที่อยากดมเออ <laughs> วันนี้ที่รักกล่าวขอบคุณทุกคนให้หน่อยสิเพราะว่าดูดิมากันเยอะมากมายไม่คาดไม่ฝันนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจ เราสองคนแล้วก็บริษัท HAIRITS ของฮันน่า โดยเฉพาะแก๊งขาประจำของพี่ฮันน่านะครับผม
อ่าอ่า
อ่าเลิกเลิกเอาผมเป็นแบบอย่างแล้วเราเอาสังคมเพื่อนสังคมนี้เป็นแบบอย่างแล้วกันนะครับ
อะไร
ผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีว่าเพื่อนควรจะเป็นยังไง
อ่า
ชวนเมื่อไหร่เพื่อนก็ต้องมา
มา
มาไงก็ต้องมาให้ครบ
ครบ
มาถึงแล้วก็ต้องเด่น ต้องเด่นครับต้องเด่น
อ่าตั้งเด่น
ครับ แล้วผมรู้สึกว่าความสนับสนุนซึ่งกันและกันของแก๊งเพื่อนเขาเนี่ยมันน่ารักมากเพราะแก๊งเพื่อนเขาส่วนใหญ่ก็เป็นต่างคนก็ต่างทำอะไรกัน ทำผลิตภัณฑ์ทำร้านทำธุรกิจทำอะไรกันและเขาก็จะเวียนกันช่วยกันไปเรื่อยๆ
หลากหลาย
จนเขามีอะไรทำทุกวันทุกเย็นมี Product ให้ไปช่วย มีต้องอ๋อต้องไปไลฟ์ช่วยคนนู้นช่วยคนนี้
ฟังไปฟังมาพี่เล็กเริ่มเริ่มเริ่มบอกความในใจนะ อ่ะ
ผม
อ่ะ
ไม่ผมดีใจครับผม
ดีใจนะ
ผมเห็นการช่วยเหลือกันทำงานเยอะขนาดเนี้ยมันต้องมีมวลเงินมหาศาลแบบ
อ่า
วนเวียนอยู่ตรงเนี้ยผมก็เลยไม่กังวลแล้วก็กล้าผลิตงานเพลงที่อาจจะไม่แมสเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไรไง
อ่าฮะ
เพราะว่าเมียเป็นนักธุรกิจ
อ่า
แล้วเพื่อนๆของเมียเนี่ยก็รวยมาก เพราะเขามีธุรกิจเยอะมาก
มากหลายตัว
ที่ต้องไปช่วยไลฟ์แล้วต้องไปเปิดร้านเนี่ยร้านเขาเปิดมาแบบกี่ร้อยล้านก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
แล้ว แล้วไลฟ์นี่ไลฟ์ทีก็ดึกๆใช่ไหม
เขาก็ต้องไป
เออต้องไปไม่กลัวไม่กลับบ้านสักที
อ้าวที่รักไหนบอกจะกลับสองทุ่มพอดีพี่คนนู้นคนนี้เขาเปิดร้านใหม่
ไลฟ์
แล้วก็ต้องไปแล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปไลฟ์ต่อ เออ
จากใจล้วน
ใช่
ตกลงนี่คือขอบคุณเพื่อน
ๆเขาว่า
ไม่ผมผมผมว่ามันเป็นอะไรที่บ่งบอกไงครับว่า ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะความรักดีอ่ะความรักดีที่มีมีต่อกันมิตรภาพแล้วก็ความพร้อม
อ่า
อ่าปรากฏตัว support ตลอดแบบจริงๆอะครับอันนี้มันเป็นอะไรที่หายากแล้วก็ขอให้ทุกคนรักกันนานๆ
ครับ
โดยเฉพาะแก๊งพี่อันน่าเนี่ยครับ
อ่า ปรบมือหน่อยเป็นล่าให้ตัวเองอย่างเงี้ย
อยากให้ทุกคนตบมือให้ตัวเองนะคะ เพราะสิ่งที่ไม่อยู่กับสามีทุกวันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นนี่แหละค่ะ ดิฉันพาเพื่อนมาทั่ววงการทั้งโลกล่าได้เยอะขนาดนี้ จากความรักที่ทุกคนมีให้น้อง ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่เป๊กขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนจากใจนะคะ รักที่สุดนะคะ อีก สี่ ปีนะคะ ครบ ยี่สิบ ปีมาอีกนะคะ ลงในปฏิทินเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาครบรอบ ยี่สิบ ปีฮาน่า-ฮิวโก้นะคะ ถ้าเรายังอยู่ถึงวันนั้นกันนะคะ
โอ้ย ก็มีแต่ตายอย่างเดียวอะถ้าถ้าจะไม่อยู่อะ ยังไงก็ต้องอยู่
ประโยคเด็ดนะ ประโยคเด็ดนะฮะนะอ่า
มีเพียงความตายที่จะพรากเขาสองคนออกจากกันได
นะ เออ
จริงครั้บร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮาน่า ไหนๆก็ขอบคุณขนาดนี้แล้วอยากจะขอบคุณเลยสามีคนนี้ไหม
ไม่ต้องหรอก
อุ้ยเดี๋ยวไปขอบคุณกันเอง
เออ ใช่
ส่วนตัว
มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้เราได้เห็นถึงความขอบคุณไหมคะ
เอออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบ
อ๋อพอดีอ๋อพอดีคุณไม่ไม่ไร้จินตนาการเหรอครับ
ไร้จินตนาการเหรอคะ
โอเค
ก็ลองคิดดูเองแล้วกันนะครับลองแฟนตาซีเอาในหัวตัวเองเลยครับ
อ่าอ่าอ่าเอาไปเราก็รู้อยู่แล้วแหละเขาหวานฉ่ำหวานชื่นกันขนาดนี้เนาะนะครับเอาขอ
ลูกสองแล้วครับไม่ต้องพิสูจน์หรอกครับ
อ่า
ลูกสอง ลูกโตแล้วครับ
โอเคครับผมผมเรียกกับฮาน่าแล้วก็ฮิวโก้ด้วย เดี๋ยวเราคงจะจอยๆแล้วก็
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีปาร์ตี้กันต่อใช่ไหมคะ
ปาร์ตี้สังสรรค์กันตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะครับขอชวนนักดนตรีเตรียมตัวด้วยนะครับ
อ่า